สี่ห้าหก สวัสดีครับ <laughs> ดีจังหวัดใหม่มาซะเสียงหล่อเลย เล่นไปก่อนก็ได้นะครับ เล่นเล่นแล้วบอกผมนะฮะเดี๋ยวผมจะได้พูดต่อ เอาหรือยัง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ขับขี่นะครับจะเป็นเรื่องอ่าจะมีทั้งหมดสี่สถานีนะครับหนึ่งครับเรื่องของการใช้เบรกนะครับ นะเรื่องของการใช้เบรกแล้วก็การเข้าโค้งเลขแปดนะครับการเข้าโค้งต่อเนื่องนะครับ pilot snake แล้วก็เข้าโค้งแคบจะเป็นลักษณะของตัว L นะครับ อ่ะการขับขี่นะฮะสถานีแรกคือเรื่องของเลขแปดอ่าเรื่องของการใช้การใช้เบรกนะครับ จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับขับตรงไปนะฮะ ให้ขอใช้ความเร็วประมาณสักสามสิบนะให้รถมันมีกำลังวิ่งนิดนึงเนาะขี่ตรงไปนะครับถึงกลวยยางตัวสีฟ้านะครับจะมีเจ้าที่ตีธงเสร็จแล้วให้เราใช้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกัน โอเคครับใช้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกัน นะรถใกล้หยุดเราถึงจะค่อยบีบคลัตช์ นะครับเสร็จแล้ว ให้หยุดนะหยุดรถเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่เขาแนะนำ นะสถานีต่อไปสถานีเลขแปดนะครับ นะสถานีนี้ใช้เกียร์สองนะครับในการขับขี่ นะขับขี่นะสายตามองล่วงหน้าไปก่อนถ้าทางขับขี่ให้เราใช้การเอียงตัวมากกว่าตัวรถนะครับอ่า ใช้การเอียงตัวมากกว่าตัวรถนะครับลักษณะแบบนี้เนาะ อ่า สายตามองล่วงหน้าไปก่อนนะครับควบคุมรถนะ ประมาณนี้เสร็จแล้วตรงไปจะเป็นโค้งต่อเนื่องนะครับจะมีเจ้าที่คอยบอกและคอยแนะนำว่าให้เราออกตอนไหนนะครับอ่า เสร็จแล้ว pilot snake นะครับเหมือนกัน ออกรถมองหลังนะครับทางด้านขวามือเสร็จแล้วนะฮะ อ่าเข้าโค้งนะฮะตอนออกโค้งให้เราเปิดคันเร่งนิดนึงแล้วก็ผ่อนแล้วก็เลี้ยวพอเลี้ยวเสร็จปุ๊บ ให้เราเปิดคันเร่งแล้วก็ผ่อนนะฮะแล้วก็เลี้ยวสายตามองล่วงหน้าไปก่อน นะโค้งแคบเหมือนกันนะฮะสังเกตดูว่าครูฝึกเขาจะมองล่วงหน้าไปก่อนเหมือนกัน ก่อนที่รถเขาจะเข้าโค้งเนี่ยเขามองก่อนละนะฮะแล้วเราค่อยเปิดคันเร่ง นะมองเสร็จปุ๊บเปิดคันเร่งนิดนึงแล้วก็ผ่อน นะเข้าโค้งต่อเนื่องแบบนี้ โอเคนะครับ จบหนึ่งรอบแล้วจะขี่ประมาณ สองถึงสาม รอบต่อคน นะฮะ เอาตามความสามารถของเราแต่ว่าผมอยากให้ทุกท่านได้ทักษะเรื่องของการมองการใช้เบรกนะครับแต่ความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านเลยอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงก็ได้นะฮะ โอเคไหมครับมีคำถามไหมครับ
ถ้าลองรถสามรุ่นนี่จะขับยังไงครับ
ฮะ
ถ้าลองรถไว้สามรุ่นนะครับ
ลองรถไปสามรุ่น
เลือกเลือกลองไว้สามรุ่นนะครับ
อ่าเหมือนกันเลยครับก็จะใช้สนามลักษณะแบบนี้เดียวกัน
ก็ สองสองรอบแล้วก็กลับมาเปลี่ยนอีก หรือว่า
ก็ก็ได้
ได้เนาะครับโอเค
อ่ะโอเคพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเช็คอุปกรณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยใส่หมวกกันน็อกถุงมือเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญที่รถได้เลย
ต่อเลย อ่ะ ไข่ที่ซูมไว้อ่ะ
ตอนนี้นะครับคุณแจนะฮะยามาฮ่าหนึ่งคันครับยังอยู่กับผมอยู่นะครับใครที่ทำหล่นไว้นะครับมารับได้ที่ผมเลยนะครับ เอาละครับรอบนี้ก็จะออกตัวทดสอบการขับขี่แล้วนะครับ กับ Yamaha R3 แล้วก็ MT ศูนย์ สาม นั่นเองนะครับ สำหรับการเสวนากับคุณแอนนี่แล้วก็ครูปุ้ยของเราครับก็น่าจะเหลืออีกหนึ่งรอบครับ สามารถลงทะเบียนได้เลยนะฮะตอนนี้ แดดร่มลมตกแล้วด้วยฮะตอนนี้ครับไม่ร้อนเลยนะครับใครอยากทดสอบการขับขี่นะครับทั้งในส่วนของในโซนนี้นะฮะแล้วก็ในโซนของธันเดอร์โดมกับแอร์รอครับก็เรียนเชิญเลยนะครับ อย่าลืมให้เขานี่ฮะเจาะรูด้วยอ่า เรียงเรียงแถวเลยครับแถวตอนเดียวครับสองแถวเรียงเลยครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะครับมีเสื้อสองแบบนะครับ
อาจารย์บอสเอามิกมาอีกอันหนึ่งไอ้นั่นน่ะ ไป
เสร็จแล้วก็ไปทดสอบขับขี่ต่อได้นะครับ
ยังอยู่ปะ
สำหรับรอบนี้นะครับกับการเสวนาขับขี่อย่างปลอดภัยกับคุณแอนนี่และก็ครูปุ้ยของเราครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ของคุณแอนนี่นะครับและรอบต่อไปครับจะเป็นรอบของพี่เป้วงไม้นั่นเองนะครับ กับใครที่ รออยู่นะครับก็สามารถรอได้เลยนะครับ สำหรับรอบนี้ให้เขาพักหนึ่งกันสักพักหนึ่งนะฮะ
ภารกิจสุดท้าย
สำหรับรอบเสวนารอบนี้นะครับของคุณแอนนี่นั้นจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะให้เขาพักเหนื่อยกันสักเล็กน้อยนะครับ และส่วนในรอบต่อไปครับเป็นในรอบของคุณเป้วงไม้นั่นเองนะครับใครที่รออยู่ก็อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ แต่สำหรับการทดสอบขับขี่ครับตอนนี้ฮะยังว่างอยู่ครับ สามารถทดสอบขับขี่ได้เลยนะครับ ในส่วนของโซนทดสอบการขับขี่ก็จะมีเรื่องราวของการอบรมนะการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ เป็นทริคเป็นความรู้เบื้องต้นสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำการทดสอบขับขี่ได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านใดที่ผ่านทั้งการอบรมทดสอบการขับขี่นะครับ และการทดสอบขับขี่แล้วนะฮะสามารถนะครับได้ gift voucher นะครับเป็นส่วนลดห้าร้อยบาทสำหรับการสอบใบขับขี่นะครับที่ Yamaha Riding Academy นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าท่านก็จะสอบใบขับขี่ฟรีทันทีเลยนะฮะ สำหรับใครที่มีใบขับขี่อยู่แล้วนะครับก็สามารถรับ gift voucher ไปให้แฟนนะฮะให้พี่ให้น้องให้เพื่อนได้นะครับ
ช้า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  ของเรามานี่จ้า เราเข้าเลขแปดซ้ายค่ะซ้ายต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัดสินใจว่าจะไปไหนก่อน ขวาต่อ ขวามาขวามา ขวามาขวามา โอ้
สำหรับขับไหนนะครับที่เรียกว่าเริ่มกิจกรรมในส่วนของตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเรายังมีอีกหนึ่งโซนด้วยกันนะครับบริเวณด้านธันเดอร์โดมเมืองทองนะครับ เรายังมีโซนทดสอบการขับขี่ Yamaha Aerox นะครับ รอท่านอยู่ในตรงนั้นนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับใครที่รอเสวนาครับตอนนี้เชิญเข้าห้องได้เลยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับเสวนาอบรมนะฮะขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับตอนนี้เข้าห้องได้เลยนะครับ ใครที่ลงทะเบียนแล้วครับเรียนเชิญเข้าห้องได้เลยครับตอนนี้ และตอนนี้คุณเป้วงไม้ก็มาถึงแล้วด้วยนะฮะ รวดเร็วนิดนึงครับใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับสำหรับในรอบนี้ฮะกับคุณแอนดี้ก่อนนะฮะ เข้าห้องได้เลยนะฮะ ครับผมตอนนี้ยังมีที่นั่งว่างอยู่นะครับเป็นรอบสุดท้ายของคุณแอนนี่นะครับเกี่ยวกับการเสวนาของเราครับเกี่ยวกับความขับขี่อย่างปลอดภัยนะฮะ ยังว่างอยู่หลายที่นั่งนะครับตอนนี้เรียนเชิญเลยนะครับ สำหรับขับใดที่ก็จะเดินทางออกไปจากบริเวณนี้ครับรบกวนนะฮะแวะเวียนไปหาแท็กทดสอบนะครับ Yamaha Aerox ของผมด้วยนะฮะอยู่บริเวณด้านธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนั่นเองนะครับ ใครที่อยากทดสอบ automatic sport ที่เรียกว่าดีที่สุดในเอเชียนะฮะ เราออกมาจากนี้ก็สัญญากันแล้วนะครับว่าทุกครั้งที่เราขับขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ เราจะขับขี่กันด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นครับ หลังจากนี้ครับที่ออกมาจากงานนี้แล้วครับทุกท่านขอให้ตระหนักไว้ครับว่าเราจะขับขี่อย่างปลอดภัยนะฮะถูกกฎจราจรนะครับและมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยกันนะครับ สำหรับนะครับใครที่ทำกุญแจมอเตอร์ไซค์หล่นหายนะครับอยู่กับผมปีหนึ่งอยู่ หนึ่งดอกนะฮะยังไม่มีใครมารับไปนะฮะ
สำหรับผู้ที่นั่งอยู่บนรถหรือเป็นผู้ขับขี่นะครับจุดสตาร์ทจะอยู่ฝั่งนี้ ออกไปครับเราจะทดสอบเบรกกันก่อน รอบแรกยังไม่ต้องเร็วมากครับ ออกจากสถานีเบรกจะเข้าสถานีเลขแปดจะมีเทคนิคแนะนำท่าทางท่าทางการขับขี่นะครับวนไปทางโค้งต่อเนื่องสถานีเลขแปดออกจากสถานีเลขแปดแล้วเราจะวนไปที่สถานีสเน็ค ยืนรอที่จุดสตาร์ทคอยแนะนำท่าทางการขับขี่เส้นทางและก็วิธีการขับขี่ในสถานีอย่างถูกต้อง ออกจากสถานีสเน็คแล้วมาเข้าที่สถานีแอลพอร์ตนะครับท่าทางการขับขี่ของสถานีแอลพอร์ตการเลี้ยวในโค้งแคบๆ